เริ่มต้นโลกใหม่ด้วยพลังอัสนีไร้เทียมทาน ตอนที่ 28 แรงกดดันน่ากลัวชะมัด เดี๋ยวสิ นี่มันกลิ่นอายของผู้มีพลังขั้น2ระดับสูงอย่างนั้นเหรอ ที่จริงแล้วสีจิ้งหมิงก็เป็นผู้มีพลังพิเศษขั้น2ระดับสูงแล้วโธ่เว้ยขั้น2ระดับสูงแล้วแบบนี้พวกเราจะไปสู้ได้ยังไงกัน นี่ฉันกำลังแข่งประลองเด็กใหม่อยู่จริงหรือเปล่าเนี่ย เป็นเด็กใหม่เหมือนกันแท้ๆทำไมนายถึงได้นำหน้าฉันไวไปมากหนึ่งขอบเขตขนาดนี้ล่ะ ท่านประธานชมรมคุณรู้อยู่แล้วอย่างนั้นเหรอครับ ก็ถือว่าใช่นะ ทีนี้เห็นศักยภาพของสีจิ้งหมิงแล้วหรือยัง เป็นนายจริงๆด้วยรุ่นพี่ ไม่สิ ไม่ถูกต้องเรียกว่ารุ่นน้องต่างหาก กล้ามาหลอกฉันตั้งนานไม่ได้การละ เดี๋ยวฉันจะต้องไปคิดบัญชีกับเขาให้สาสม ขั้น2ระดับสูงเลยอย่างนั้นเหรอโถเว้ยเดิมทีฉันคิดว่าจะบดขยี้เขา แล้วเหยียบย่ำชื่อเสียงผู้มีพลังระดับ S ของเขา เพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองดังไปทั่วมหาวิทยาลัยแล้วแท้ๆ ดูท่าแล้วตอนนี้คงจะยากซะแล้วสิ อ่ะ มีเจ้านั่นอยู่ด้วยสินะ ฮึ่มสีจิ้งหมิงนะสีจิ้งหมิง ถ้าเป็นรอบอื่นนายคงชนะไปแล้วแท้ๆ แต่บังเอิญเจ้านั่นดันอยู่ในรอบที่2ด้วยนี่สิ ฉันจะคอยดูว่านายจะทำยังไง ทุกคนสีจิ้งหมิงอยู่ขั้น2ระดับสูง แถมยังมีพลังพิเศษระดับ S ไม่มีใครต้านทานเขาได้หรอก สู้ให้พวกเราร่วมมือกันแล้วจัดการกับสีจิ้งหมิงให้ตกรอบไปก่อนดีกว่า ที่เขาพูดก็มีเหตุผลนะ ไม่ผิดแน่นี่เป็นกลยุทธ์ที่ดี ฉันเอาด้วย น้ำเสียงแฝงพลังกล่อมเกลาจิตใจไว้อย่างรุนแรง เป็นผู้มีพลังสายจิตอย่างนั้นเลย พวกเราที่อยู่ตรงนี้มีทั้งหมด103 คน ถ้าตัดสีจิ้งหมิงออกไป ก็เท่ากับว่า102ต่อ1พวกเราแค่ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ ก็ทำให้เขาเหนื่อยตายแล้ว ฉันมีชื่อว่าสือเหลี่ยวเป็นผู้มีพลังสายจิตระดับ A ฉันรับประกันว่าขอแค่ฟังฉัน พวกเราชนะได้อย่างแน่นอน โอกาสที่จะได้โค่นผู้มีพลังระดับ S ไม่ได้มีบ่อยๆนะ ใช่ไม่สู้ก็ตกรอบแน่ๆ แต่ถ้าสู้ก็ยังมีโอกาส ช่างมันเอาก็เอาวะ การได้จัดการผู้มีพลังระดับ S ทั้งชีวิตอาจจะมีโอกาสแค่นี้เท่านั้น ฉันเอาด้วย สือเหลี่ยวนายว่ามาเลยพวกเราต้องทำยังไง เอ๊ะ เจ้าสือเหลี่ยวคนนี้มีของเหมือนกันนี่นา ถึงกับรวบรวมพวกเด็กใหม่ให้เป็นหนึ่งเดียวกันได้ แบบนี้สีจิ้งหมิงน่าจะลำบากหน่อยแล้วล่ะ เผลอๆจะแพ้พลิกล็อกเอาก็ได้นะ ฉันจำได้ว่าสือเหลี่ยวเป็นลูกศิษย์ของผู้อำนวยการหลงสินะ ยอดเยี่ยมสมคำล่ำลือจริงๆ ก็เพราะว่าสีจิ้งหมิงเก่งเกินไป ทุกคนถึงได้ร่วมมือกันจัดการเขา ส่วนสือเหลี่ยวนั้นก็แค่ดวงดี ถือเป็นจริงเป็นจังไม่ได้หรอก คณบดีสถาบันยุทธวิถีหลงเคอ ดวงก็นับว่าเป็นความแข็งแกร่งอย่างหนึ่ง แต่สีจิ้งหมิงคราวนี้คงแย่แน่ ถ้าผู้ปลุกพลังระดับ S ดันไม่ผ่านแม้แต่รอบแรกของการประลองเด็กใหม่ เรื่องนี้คงกลายเป็นเรื่องที่ตลกขำไม่ออกแน่ๆ สีจิ้งหมิงถ้านายจัดการฉันได้ก่อนที่ฉันจะพูดประโยคที่2จบ ก็อาจจะยังพอพลิกสถานการณ์ได้นะ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนทำตามแผนการของฉัน นายไม่มีโอกาสอีกแล้ว1ต่อ102 คน นายจะพลิกเกมกลับมายังไง พลิกเกมเอาอะไรมามั่นใจว่าฉันเป็นรอง สายโจมตีระยะประชิดด้านหน้าเข้าไป สายระยะไกลโจมตีใส่ได้เลย สายสนับสนุนคอยบัฟสถานะให้เพื่อน โอกาสที่พวกเราจะโค่นผู้มีพลังโจมตีระดับ S มาถึงแล้ว ฮ่าฮ่าบุกเข้าไป จัดการเขากันเลย สีจิ้งหมิงฉันขอเตือนว่านายอย่าเพิ่งคิดจะจัดการกับฉัน ไปจัดการศัตรูรอบตัวนายก่อนเถอะ คนเยอะก็จริงแต่สำหรับฉันมันแทบไม่มีผลอะไรเลย จะระเบิดแล้วจบกันพวกเราตายแน่ นี่มันแรงสั่นสะเทือนอะไรกันโถเว้ยเชื่อเขาเลยฉันดันเห็นเมฆรูปเห็ดบนเวทีประลองเนี่ยนะพวกสือเหลี่ยวคงไม่ได้ตายไปแล้วใช่ไหมตรวจพบคลื่นพลังงานรุนแรงที่ไม่สามารถต้านทานได้ชีวิตตกอยู่ในอันตรายตาข่ายป้องกันพลังงานทำงานอัตโนมัตินอกจากนี้ขอแสดงความเสียใจที่ต้องแจ้งให้ทราบว่าคุณถูกสีจิ้งหมิงคัดออกแล้วพังไม่เป็นท่าเลยถ้าไม่ไปหาเลือดสีจิ้งหมิงฉันต้องผ่านเข้ารอบแน่ๆตอนนี้ยังจัดการใครไม่ได้สักคนรอบสองของการประลองเด็กใหม่คงไม่มีหวังแล้วไม่ต้องห่วงฉันบุกโจมตีต่อไปสีจิ้งหมิงต่อให้ฉันต้องตกรอบฉันก็จะลากนายไปด้วย และ1 ต่อ 1เพื่อจัดการสีจิ้งหมิงได้ก็ถือว่าไม่ขาดทุนหรอก ไม่ได้ใช้ทักษะการต่อสู้เลยแค่ใช้พลังพิเศษพื้นๆก็สามารถกันการโจมตีพลังธาตุทั้งหมดได้เลยงั้นเหรอนี่มันเป็นไปได้ยังไงนี่น่ะเหรอพลังพิเศษระดับ S นะพวกเรารวมตัวกันเยอะขนาดนี้แต่สุดท้ายในสายตาคนอื่นก็เป็นได้แค่มดปลวกอยู่ดีโธ่เว้ยสายฟ้านี้จะน่ากลัวไปแล้วการโจมตีธาตุของคนอื่นทำอะไรไม่ได้เลยมันจะเวอร์เกินไปแล้วนะคนร้อยกว่าคนลุมคนคนเดียวแต่กลับกดดันเขาไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวฉันก็เรียนหอกสายฟ้ามาเหมือนกันทำไมของหมอนั่นถึงได้เถื่อนขนาดนี้ล่ะ
ฉันคิดไว้อยู่แล้วว่ารุ่นพี่เนี่ยรับมือได้สบาย ถ้าแค่นี้คิดว่าจะล้มสีจิ้งหมิงได้มันอ่อนหัดเกินไปแล้ว
ความชำนาญของหอกสายฟ้าของเขาอย่างน้อยก็อยู่ในระดับสูงแล้วตอนขว้างหอกสายฟ้าเกิดโซนิกบูมความเร็วเหนือเสียงมากกว่า2เท่าร่างกายของเขาแข็งแกร่งมากตาข่ายสายฟ้าไม่มีช่องโหว่เลยแม้แต่น้อยปกติต้องขยันฝึกซ้อมมากแน่ๆไม่เร็วเลยล่ะ
น่าเสียดายที่เหลาหยางไม่อยู่ ไม่งั้นคงถามข้อมูลสำคัญของสีจิ้งหมิงจากเขาได้
จอกกองไม่เข้าเลยทำยังไงดีฉันก็ไม่รู้เหมือนกันไม่งั้นก็หนีกันเถอะไม่กล้าบุกแล้วอย่างนั้นหรืองั้นตาฉันบ้างแล้วล่ะนะ เร็วมากขบวนรบรีบจัดขบวนรบเร็วเข้าไม่ได้ถ้าแยกตัวออกไปจะยิ่งถูกตีแตกพ่ายได้ง่ายกว่าเดิมต้องรวมกลุ่มกันสู้สิ แบบนี้ค่อยน่าสนุกหน่อย องศาการฟันของนายไม่ถูกต้องความเร็วของนายยังช้าเกินไป พละกำลังของนาย อ่อนแอเกินไป
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับจบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับตอนที่ 28 นะครับเรียกได้ว่าวันนี้น่าจะมา2ตอนอีกตอนนึงน่าจะมาตอนช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันอีกทีครับสวัสดีครับ